เพื่อนๆพามาซ่อมทีวี ยี่ห้อ TOSHIBAรุ่น 32P2300VT อาการ ลูกค้าแจ้งว่าอาการเครื่องไม่ติดนะครับเพื่อนๆเครื่องไม่ติดไม่มีภาพ คืออะไรเสียยังไงก็ตามส่วนลูกค้าก็จะแจ้งบอกไม่ติดไม่มีภาพเลย เบื้องต้นเรามาเสียบปลั๊กดูนะเพื่อนๆนะ มาเสียบปลั๊กดูก่อน มาเสียบปลั๊กดูแล้ว สังเกตดูตรงนี้นะเพื่อนๆนะเห็นไหม นี่มีแสงส่องขึ้นมา นี่ มีแสงส่องขึ้นมาเหมือนว่า นี่ backlight ทำงานทันที อาการอย่างนี้คลุมเครือนะเพื่อนๆถ้ามันอยู่ในสภาวะ on ก็เป็นไปได้ว่า backlight จะติดมาทันที พอเราดูหน้าจอไม่มีตัวหนังสือนะเพื่อนๆนะ เรารู้แล้วว่า backlight ติดตัวหนังสือไม่ขึ้นไม่มี display อะไร ก็สงสัยว่ามันจะเสียอยู่ในส่วนไหน แล้วก็มาวัดไฟ ตรงนี้นะเพื่อนนะ มาวัดไฟตัวนี้ก่อน T-con เนี่ย วัดไฟ VGH VGL ดู ว่ามีไหม คืออาการอย่างนี้เกิดจาก T-con ตัวนี้เสียก็ได้นะเพื่อนๆแต่เราจะแยกก่อนนะ แต่ supply เราไม่เลงนะ supply เนี่ยเรายังไม่เลง เพราะว่ามันจ่ายไฟจ่ายอะไรได้ backlight ติดนะ เราจะมาเลง T-con ก่อน พอเราเลงถึงจุดไหนล่ะ เราก็จะมาวัดไฟ 12 โวลต์จุดนี้มี ผ่านฟิวออกมามีฟิวไม่ขาด แล้วก็ไฟ VGH มี 20 กว่าโวลต์นี่มีนะเพื่อนนะ แล้วก็ไฟ VGL ประมาณ 6-7 โวลต์นี่มีไฟลบนะเพื่อนนะ มี อาการอย่างนี้ T-con เสียก็เป็นได้นะเพื่อนๆแต่วิธีแยกระหว่าง T-con กับเมนบอร์ดเราจะแยกยังไง ทำไมว่า T-con เสียก็ได้ เพราะว่ามันไม่จ่ายสัญญาณอะไรลงไปหา panel จ่าย T-bar ก็เลยไม่มี display ไม่มีอะไรโชว์ที่หน้าจอวิธีแยกก็ คือส่วนที่สงสัยตอนนี้ระหว่าง T-con ตัวนี้กับเมนบอร์ดตัวนี้นั่นเพื่อน ไม่ยาก เรามากดปุ่มตัวนี้นั่นเพื่อนนะ กดปุ่ม standby เนี่ย power on ตัวนี้เนี่ย กดมันสั่งอะไรได้ไหม กับอีกวิธีนึงก็เสียบสายไว้เลยนะเพื่อนนะ เสียบสาย HD เนี่ยไว้เลยแล้วก็เสียบสาย AV เนี่ยไว้เลย แล้วก็กดนี่ กดตัวที่เลือก AV HD เนี่ยกดไปเรื่อยๆมันคงไม่ มันกดยังไงมันก็ มีจังหวะที่มันจะเข้าไปหา HD หรือ AV มันต้องเข้าแน่นอนนะ กดหาจนเจอในกรณีที่เมนบอร์ดไม่เสียอันนี้คือเราวิเคราะห์เห็นไหมเพื่อนมันดับพึบพับมันดับไปเองนะ นี่แหละที่เราจะพูดถึงว่า วิเคราะห์ว่ามันเสียอยู่ตรงไหนนี่คืออีกส่วนหนึ่งที่เราต้อง ให้น้ำหนักมาที่เมนบอร์ดถ้าเรากดตัวนี้เนี่ยปุ่ม power standby เนี่ยปุ่ม power on เนี่ยกดตึ๊บถ้ามันไม่ดับนะเราฟันธงเลยตัด T-con ออกนะอันนี้เป็นแนวทางคร่าวๆนะเพื่อนๆนะ ตัด T-con ออกไม่ใช่ supply ก็ไม่เกี่ยว ก็ระหว่างเมนบอร์ดกับ T-con เนี่ยเราให้น้ำหนักมาที่เมนบอร์ดนะเพราะว่าเรากดปุ่ม มันไม่ดับนะถ้าในกรณีที่ ตัวอื่นเสียอย่าง T-con เสียเราสั่งได้นะเพื่อนนะ เราสั่งงานตัวนี้กดปั๊บไอ้เสียงตัวนี้มันจะหายแสงที่สองขึ้นมาเนี่ย นั่นแหละคือเป็นแนวทางนะเพื่อนๆนะก็ต้องรอสั่งเมนบอร์ดมาเปลี่ยนนั่นแหละแต่เป็นแนวทางแบบคร่าวๆไอ้ที่ว่าเสียบสาย HD กับสายนี้ต้องรอฟังเสียงมันด้วยนั่นแหละถ้าเมนบอร์ดปกติมันต้องมีเสียง ถึงมันจะอยู่ไม่ตรงช่องเราก็กดหาจนเจอเคยกดเจอเคยกดทำวิธีนี้จะทำให้เราวิเคราะห์อาการเสียได้ แบบไม่ยุ่งยากมากนะเพื่อนๆนะเบื้องต้นนะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆมือใหม่นะครับ